ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกรถใหม่ป้ายแดงอีกแล้วให้ผ่าน
ครับ
แดงจึ้งคืงปาดถึงโท FC แฟนคลับขอไปร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผาคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวไปยังจังฟาวพี่น้อง
ป้า เป็นหยังจังฝ่าว
มันสวยแล้ว
มันสวยแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง FC แฟนคลับสิบอท่าน
จากฝ่าวบ่ฝ่าวผมข่อยก็บ่ได้หวีพ่อใหญ่ผาน
เออ
อ้าวพ่อเอกเพิ่นก็ตาฮักตาฮักเพิ่นฝ่าวลงคลิปให้เพิ่นว่าย่าน FC พ่อ FC แม่ซื้อบ่ทันว่าซั่นเถาะอ้าวตั้งแต่เช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เซอร์ไพรส์ที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรถใหม่พ่อใหญ่ผานเป็นรุ่นใดนี่พ่อใหญ่ผาน
ฟอร์จูเนอร์
ป๊า
ตัวท็อปพร้อมพี่น้อง
ด ถ้าย้อนไป ตั้งแต่กี้จำได้บ่ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะออกรถตู้น้องเคยเว้าไว้ว่าน้องอยากได้รถอีหยังก่อน
อันเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรถคันที่น้องอยากได้จังสิแม่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอ้าวซ่องป้ายทะเบียนจักน้อยพญาผานเดี๋ยวสิบ่ทัน1062พี่น้อง
1062เด้อพี่น้องเด้อ
1062ป้ายแดง 1062
ป้ายแดงเปลี่ยนจังเฝ้ามาเว้า
เป็นหยัง
จำได้บ่รถตู้พี่น้อง รถตู้นี่ล่ะที่ว่ากันว่าสร้างความฮือฮาให้กับ FC แฟนคลับมาแล้วอย่างท่วมท้นบ่ว่าสิเป็นป้ายแดงหรือว่าป้ายขาวพี่น้อง แห้งป้ายขาวนี่ปะวะเลยวันเถาะ
ออกแล้วออกอีกออกแล้วก็ออกอีก
แมน แล้วรถคันนี้ถ้าสมมุติว่าผู้ใดจำกันได้พี่น้องก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนหนึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกไปที่โชว์รูมโตโยต้าศรีสะเกษ ไปเบื้องรถแล้ว ที่เห็นนั่นก็คือ นี่ล่ะ
น่าสิเป็นการไปจอง แม่นบ่อ้าวเป็นจังไดสุดยอดอีหลีพ่อถึงตาเว้าว่าอยากได้อีหยังคิดว่าอยากได้อีหยังแม่นบ่พยาผานเกิดขึ้นจริงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับก็ร่วมเข้ามาแสดงความยินดีบ่ว่าสิเป็นในพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจหรือในอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็หลายคือกันพยาผานปังปังร่ำรวยร่ำรวยครับเพิ่นว่าพอสร้างศรีสะเกษก็มายินดีด้วยครับพอการใช้วิไลศิลป์ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆปังๆหลากหลายคนพี่น้องเข้ามาร่วมแสดงความยินดีถือว่าเป็นข่าวดีพยาผาน
ครับ
แล้วบัดที่นี่กสิบังเอิญหรือว่าอะไรยังไงกับบ่ทราบได้พยาผานมันผันตรงกันกับวันที่1ตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกแหกหมาเลยเด้อพยาผาน
ครับ
บาดที่นี่ปกติแล้วแม่นบ่เพิ่นว่าทางศรีสะเกษฝนสิตกซุมื้อซุมื้อแต่ว่ามื้อนี้แดดออกจนว่าเหี่ยแตกพะนะ
ส่องฟ้าแจ่มใส
ท้องฟ้าแจ่มใส
แมน ถ้าพี่น้อง จำกันได้อีกแล้วล่ะรถตู้
เออ
วันที่เปลี่ยนป้าย
เออ
เป็นป้ายขาวก็คือ มือนี่ละหมายถึงว่ามือที่ว่ากันว่าความหวังของไทยนี่ละ
วันที่1วันที่16นี่แหละแม่นบ่
แมนแล้วมาเปิดป้ายทะเบียนนี่พึ่งสิมาฮอดนั่นตอนนั้นจำได้เลย6314นั่น สวยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ประมาณจัก 9 โมง 10 โมงนี่ล่ะ
พอแต่เปิดป้ายทะเบียนออกปุ๊บเลย
ออกปั๊บ ยามมื้อแลงเลยน้อย
เปิดปุ๊บ
14 ออกปั๊บ ข้อยจำได้เลย 14 โอ้ย เต็มเต็ม
เสียพ่อใหญ่ผานความจำลาวยาว เพิ่นว่าผู้เฒ่าความจำสิยาว พ่อใหญ่ผาน นี่ล่ะ
อีหยังก็น้อย
ฮะ
ข้อยเว้าหยังบ่ว่าหั่น
บ่ เพิ่นว่าผู้เฒ่าความจำเพิ่นสิยาว อันเรื่องใกล้ๆ ตัวนี่เพิ่นสิจำบ่ค่อยได้เด้ ผู้เฒ่าความจำเพิ่นสิยาวๆ พุ้นแม่
ข้อยลืมแล้วเด้ ข้อยเว้าว่าหั่นนี่
ฮะ
ข้อยลืมแล้ว
ลืมแล้วบ่
เออ
จังซั่นแล้ว เอาดีใจด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รถใหม่ป้ายแดงพ่อใหญ่ผาน แต่ว่าตอนนี้ผู้ใดซื้อทันก็ฟ้าวไปซื้อ
เดี๋ยวๆ เอาป้ายทะเบียนนี่นำแน่นี่
เอาป้ายที่เพิ่นเอารถมาส่งนั่นบ่
แม่นแม่น
แม่นหยังล่ะ
หาลางเทื่อมันไปจังใดจังหนึ่ง
0009 ติ แม่นบ่ เห็นแวบๆ ว่าหั่น
โอ้ ติ
เออ ข้อยว่ามัน 0009 นั่นล่ะ
เอา แต่ว่าข่อยโฟกัสป้ายแดงนี่ล่ะวะ
เอาป้ายแดงนี่ล่ะ
ปื๊ดโธ่ ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดง ราคาตัวท็อปตอนนี้ ถ้าข่อยจำบ่ผิดข่อยว่าแม่นล้านแปด ล้านเก้า
บ่แน่เด้ อาจจะออกด้วยเงินสดก็ได้เด้ พ่อใหญ่ผาน เอา อันนี้ก็บ่
วันนี้บ่ฮู้นำเพิ่นดอก
บ่รู้นำเพิ่นดอก แต่ว่าสิจั่งใดก็ตามก็ถือว่านี่ล่ะสุดยอดแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อวานนี้ FC แฟนคลับก็เพิ่งเข้าไปร่วมแสดงความยินดีเนาะพี่น้องเนาะ กับนี่ล่ะงานพิธีประกาศรางวัลมรดกล้านช้าง และผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงนี่แหมพ่อใหญ่ผาน วันที่ 30 กันยานี่ มื้อวานเพิ่งสิเข้าไปร่วมแสดงความยินดีมื้อนี้พี่น้อง แม่นบ่
การแสดงความยินดีอีกคือเก่า
การแสดงความยินดีอีกคือเก่า
เอาเป็นทางการจักหน่อยในคัน
เอาเป็นทางการจักหน่อย
ในฐานะเป็นตัวแทนของช่อง Mungkorn Esarn พ่อใหญ่คำผาน และก็
มีสองคนนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยนำ สำหรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ รถคันนี้เชื่อว่าน่าสิเกิดความคล่องโตกว่าเก่า ใส่ในงานที่แตกต่างกันออกไป ถ้ายังไปงานไกลๆ กะรถตู้กะเหมาะ แต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าไปใกล้ๆ ไปตลาด ไปทะเล ไปในบ้านในเมืองแถวนั้น เอาฟอร์จูเนอร์ไปน่าจะคล่องตัวมากกว่า ก็ขอให้หอบเอาเงินเอาทองเข้าบ้าน ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางสะตัว บัดทีนี้ อ่ะ ว่ากันไป โอ้
สุดยอดอีหลี
ปกติเห็นแต่น้องอุ๋งอิ๋งไปเจิมรถให้คน
พุ้นเด้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่ผาน อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงวัย 19 ปีในการสร้างตัวพะนะ
เออ เท่าไหร่เอ้ย พอเฒ่ากำลังสิตุยแล้ว
นี่ล่ะ บ่แม่น
บ่ทันได้สร้าง
บ่แม่นบ้านธรรมดา โพสต์รูปภาพนะพี่น้องเนาะ เป็นคฤหาสน์นี่ล่ะ อยู่ที่ศรีสะเกษนี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน พร้อมกับรถใหม่ป้ายแดงของน้องพ่อใหญ่ผาน อันนี้เพิ่นไหว้เอาโชคเอาลาภแล้วตัว ไหว้แม่ย่านางแล้วตัวนี้พ่อใหญ่ผาน
หัวแต่มาส่ง
เออ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาผูกเอาขวัญหลายว่าซั่นเถาะ ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น นี่ล่ะ
อ้าว
คนดังคนปัง บ่ได้อวดได้อ้างหยังพี่น้อง จนว่ารถมาส่งเฮาจั่งฮู้จัก แม่นบ่ ก่อนหน้านี้ว่าไปจองหรือบ่จองบ่มีผู้ใดฮู้จักเด้ นอกจากแม่น้อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่ล่ะ คิดว่า กับคนใกล้ๆนั่นล่ะ แต่ว่าเฮานี่ บ่ฮู้เลยว่าน้องไปออกรถเด้
พ่อเอกเพิ่นว่าอยู่
ว่าอยู่
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ บ่มีผู้ใดฮู้เพิ่นว่า บ่มีหลุด บ่มีหลอด บ่มีอันใดออกมาเลย
บ่มีอวด บ่มีอ้าง
เออ บ่มีออกมา เห็นคลิปเดียวคือ บ่แม่นคลิปจ้อย โพสต์รูปภาพแม่นบ่ อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าติ แม่นบ่ ศรีสะเกษบ่ ตอนนั้นแม่นบ่
แม่น
แค่นั้นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เงียบหายไป เฮาก็ลืมไปแล้วเด้ เฮาก็ลืมไปแล้วสำหรับภาพนี้เนาะ ว่าเพิ่นไปอีหยังก็บ่ได้สืบ บ่ได้สืบ บ่ได้ตาวหาอีกต่อแล้วพ่อใหญ่ผาน จนล่าสุดนี่ล่ะพี่น้อง เช้าวันใหม่ของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 รถใหม่ป้ายแดง ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงจึ้งขึ่ง
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อีหยัง
1062
1062
อย่าลืมกลับนำเด้อ ฮัลโหล ครับ พ่อใหญ่ผานเด้อ ครับ อันว่าสิหยอดจักหน่อยซั่นดอก <coughs> ของเก่า โอ้ย ของเก่าเอาไว้หั่นละ เอาอันใหม่นี่ ถ้าเอาเทื่อเดียวเลย มื้อแลง เอาของเก่านำ หักของใหม่ไปพร้อมเลย เดี๋ยวมีค่าขนมให้พร้อม เออ 10 1001 แล้วก็ 6226 062 นำ ฮะ อิหยังก่อ อันสิมาอันอย่างยามนี้ ดัง ดังตอนใด ดังว่าหั่นเนี่ย โอ้ เอาจังซั่นล่ะคัน เออ ของเก่าก็เอาไว้หั่นละ ครับ ครับ โอ้
ของเก่า คือดอกน้อย ของเก่าบ่เคลียร์ ของเก่าบ่เคลียร์ ล่าสุดอั้นแล้วพี่น้อง
อั้นแล้ว
เรียบร้อย
ฮอดหูเขาแล้ว
ฮอดหูแล้ว
เออ
สิบ่ฮอดหูจังใด เจ้ามือก็เป็นเอฟซีน้องเนาะ พ่อใหญ่ผาน เพิ่นเห็นก่อนเฮาพุ้น พากันส่งมาแตกสวดสวดอยู่มื้อเช้า ปานข่อยว่ามันขัวเข้าตอกแตก พ่อใหญ่ผาน
ย่านก็เลขนายก
ฮะ
ย่านก็เลขนายก เลขนายกยังบ่อั้นเลย
เอา ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เด้นี่แม่นบ่ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยล่ะ สำหรับข่าวนี้ ป้ายใหม่ รถใหม่ป้ายแดง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอา จังซั่นละ ลาพี่ลาน้องเลย ข่อยฟ้าวไป
ฟ้าวไปไสอีก ก็ยังว่ามันอั้นแล้ว
ไปหาจนว่าได้นั่นล่ะ
ไปหาจนว่าได้
แม่น ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
เอา จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้
เอา ให้โชคดีโชคหมาน ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน รวมทั้งพ่อใหญ่ผานนำพี่น้อง มื้อแลง 4 โมงแลง เฮตึมจักบาทได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ